โอ้ยไม่ไหวละจริงๆที่โดนเธอทิ้งฉันก็แทบจะตายหนหวยได้พี่ไม่ได้ตัวนะจ๊ะเพราะเธอน่ะสวยรวยและจะตัวทำนั้นไม่ใช่พวย Number one ก็ต้องเป็นเธอไม่ได้อวย oh Come on baby you can be my lady
รถ Fortuner ติดฟิล์มยังไงให้สวยมาดูกันครับ
ขอโทษเธอดีกันโอเค ให้อภัยกันในตอนนี้คงจะดีเหลือเกินอย่ายี
รถคันนี้เนื่องจากลูกค้าติดตั้งฟิล์มมาหลายปีแล้ว เมื่อถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนลูกค้าก็อยากได้ฟิล์มที่มีคุณภาพดีๆนะครับ กันร้อนดีๆ อายุการใช้งานนานๆ ฉะนั้นเราแนะนำเป็นฟิล์มตัว Ceramic Legend EXP นะครับ ฟิล์มตัวนี้มีคุณภาพดี เนื้อเนียนเคลียร์ชัด ติดตั้งแล้วทำให้รถดูสวยนะครับ มองดูสิครับกระจกเงาแวววาว ดูสวยจริงๆนะครับ ภายในก็มองได้เคลียร์ชัดโปร่งสบายนะครับ ไม่มืดมาก แล้วก็ที่สำคัญนะครับ กันร้อนดีเนื้อไม่ขุ่นนะครับ มองสบายมองเคลียร์ชัดมาก
เธอทิ้งฉันก็แทบจะตายหนหวยได้ไม่ได้
Legend EXP ฟิล์มคุณภาพดีจากอเมริกา World Film ศูนย์ติดตั้งฟิล์มโดยตรง เป็นตัวแทนจำหน่าย แต่เพียงผู้เดียวในจังหวัดจันทบุรี เชิญมาดูได้ที่ร้านนะครับ
แค่ให้อภัยกันในตอนนี้ คงจะดีเหลือเกินอย่ายิ้ม